We are NOOB.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมากับช่อง Wee Are Noob อีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กับ คูเปอร์กับ BM นะครับโอเค
สวัสดีค่ะ
วัน นี้เรามาเล่นแบบ Battle Royale กันโอเคไหม อ่ะเริ่มเลย เราจะบูบูหรือแบบหลบหลบดี
ฉัน ready แล้ว
เราเอาบูบูหรือหลบหลบดี
ไงดีอ่ะ หลบดีนะบุกหรือหลบดีนะ
เอาหลบหลบดีกว่าสายแบบเรา
ใช่สายเราเนี่ยจริงๆถ้ามีหนีอีกอันหนึ่งนะคือเราเอาหนี
<laughs> ใช่ สายเราหลบหนี
ใช่
หลบหนี
แล้วมันเป็นสายหลบหนีก็เลยต้องกรีดการ์ดแบบนี้หน่อยแหละใช่ไหม
ใช่ โอ้โหได้ มาแล้ว
มานี่เหรอ มานี่เหรอ
มา ทำไม โอเคลงปล่องตรงนี้เลยนาย
อ้อป่องนี้เลยเหรอลงนี้เลย
ใช่
แล้วเจ็บไหม
หาปืน ไม่เจ็บ
คอนกล้วยสุดภูมิใจของฉันชอบนาย
ได้ปืนมาแล้วอันนึงแต่เป็นช็อตกัน นี่อาจจะมีลงไปชั้นใต้ดิน
ลง
เปิดตรงนี้ นี่มีปืนนายเอาโล่ไหมมีโล่ อยู่ด้วยกัน โอเค
นายเอาสไนไหมที่อยู่ในตัวฉันเนี่ย
ไม่เป็นไรนายเอาไปเลยนายถังโล่
ถังกับถังความเร็ว ดึงดึงดึง
โอเค โล่เราเต็มกันแล้ว
ไม่ส่วนลูกใครฉันขอช็อตกันนี้นะ
ได้นะนายเอาไปเลยนายขึ้นมาตรงนี้กัน
ฉันขอระเบิดโถส้วมนี้ด้วย
ตรงนี้ฉันขอได้ไหม โอ้โหปืนเดียวกันฉันขอทิ้งก่อน โอ้
เฮ้ยนี่มันชั้นดินอยู่ดิ
พุ่งทะลุประตู
โอ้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 ช่วยด้วยฉันเจอคนช่วยด้วย
อะไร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  อะไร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 
ฉันลงสายแบบนี้
มันอยู่ไหนนายไปลุยเลยแล้ว
โอ้โอ้ตรงนี้ตรงนี้เดินสายแบบนี้ฉันหนีได้อย่างเดียว
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ในบ้านเหรอโอเคนายเข้ามา
มันอยู่ในนั้นน่ะนั่นน่ะเมื่อกี้
มานี่ มานี่เดี๋ยวมันออกมาเอามันอยู่ไหนมันอยู่ไหนว้าว้า เฮ้ยข้างล่าง เรียบร้อย
เมื่อกี้ฉันฆ่าได้หนึ่งด้วย
เปิดทีเปิดทีเปิดที
เปิดเลยได้อะไรบ้าง
อุ้ยช็อตกันเดิมอีกแล้วแต่เป็นอันคอมมอน
ป้าดาว ฉันว่าฉันซื้อปืนก่อนดีกว่าใช้ทองซื้อ เฮ้ยป้าดาวมีปืนดีเยอะอยู่
ปืนอะไร
ฉันขอซื้อปืนนี้ด้วยกันมันมีสองปืนอ่ะ
ไม่เอาเลย
โอ้โหปืนนี้ทำแล้วบูได้เลยด้วยอ่ะ
โอ้ยพวกเราสายหลบหนีกันออกจากที่นี่กันเถอะ
สายหลบหนีแต่ก็ถ้าชิดมุมแล้วอาจก็ต้องใช้ท่าไม้ตายหรือการสู้ใช่ไหม
ใช่อันนี้ไรเฟิลเหรอเนี่ย โอ้โหเหมือนเดิมเป๊ะเลย อันนี้
แก
SMG SMG แซงปืนกัน
เฮ้ยเจอคนเจอคน
ไหน
ตรงนี้ตรงนี้
mark สองต้องกดสองครั้งมันถึงจะเป็นโอโอ
เมื่อกี้มันมีคนแบบหลบอยู่หลังเก้าอี้อะ
นั่นไง มันคือไก่หรือเปล่า
ไก่
โอ้โห
เดี๋ยวฉันสแกนให้ก่อนดีไหมป้าดาว
โอ้ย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 สายลมหนีวิ่งหนีแล้ว ตั้งหลัก ไม่โดนเลย
สร้างหน่อยสร้างหน่อย
โอ้ โหกันตอนยิงพอดีเลย
<laughs> ก็เราสายหลบหนีนี่มีทางเดียวคือการนี่ทำอย่างนี้
มันตายแล้ว
นายเก็บทองเลย เอ้ยโอ้ยถือไก่ไม่ทัน
โอเคนายเรารีบเข้าวงกันเถอะ
ไปหารถกระบะเหมือนกัน
รถกระบะมันไม่เร็วไม่ค่อยเร็วนะ ไม่ค่อยเร็วนะ
อย่างน้อยก็ยังเร็วกว่าเดินอ่ะ
อย่างน้อยก็เร็วกว่าเดิน
กับวิ่งอะนะ
ดูแผนที่ซิอยู่นอกวงนิดเดียว ไป
กดตัวไป อุ้ยมีเพลงด้วย
เดี๋ยวฉันจะ
ไปเลย เข้าวงแล้ว
เปลี่ยนเพลงก่อนนายมาร์คว่านายจะไปไหนต่อ
แป๊บนึงนะฉันขอกดเข้าแผนที่
มาร์คดูแผนที่ใหญ่ ดูแผนที่ใหญ่อะ
แล้วก็ มาแล้ว
ขับแบบวิบาก
นายดูฉันดิ
เออ นายทำให้กระจกรถแตกอะนายรู้ตัวไหม
ฉันรู้ เพื่อการโผล่หน้าเฮ้ยรถไปเรารถใหม่นายอยากขับโกคาร์ทตรงนั้นไหม
คืออยากขับ แต่น้ำมันมันจะ
นี่
อะชแวะไปเราห้ามใช้บูทเลยนะไม่งั้นบูทมันจะทำให้น้ำมันหมดเร็วเกินใช่ไหม เราต้องขับ
อุ้ยตรงนี้อยากมานะนี่มันที่สำหรับคนเก่งแล้วเราเป็นสายหลบหนีเท่านั้นด้วย
แต่เราต้องผ่านทางเนี้ย
ใช่
โอเคเราไปเมืองนี้กัน
มาหาอาวุธกันเฉยๆอ่ะป้าดาว
เฮ้ยเจ้าหมูเราเข้าไปแค่สองคนแต่เรา top เท่าไหร่แล้วเนี่ย top เกือบจะ
16
top 10 top 10แล้วอะ top 8แล้วด้วยเรา top 8แล้ว
ไม่มาดาวเหมือนฉันเจอ
เราแค่ ทั้งทีมเราฆ่าแค่3ตัวเองงั้นเราขับรถบัว
เราเป็นสายหลบหนี
อะไรที่หนึ่งมานี่ฉันงงแล้วเนี่ย
ยังไงเราต้องสู้กับคนสุดท้ายอยู่ดีอ่ะใช่ไหมป้าดาว
ใช่นาย รีบนั่งไม่ต้องสนใจคน
ฉันนั่งแล้ว เมื่อกี้โดนชนกระเด็นหรือว่านั่งเลย เป็นไงโดนชนไปแล้วแต่ก็ยังนั่งได้ กระเด็นไปแล้วแต่ก็ยังนั่งได้
ตอนนี้เหมือนเราต้องไปจุดที่ฉัน mark อะอะไร
เฮ้ย อะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรตกมา
อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะหนีก่อน คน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 
รู้เลยรู้ ต้องสายหลบหนีใช่ไหมเรา
คน สายลมหนีสายลมหนีไม่ไหวแล้วน้ำมันจะหมดด้วย
รู้จะหมดรู้จะหมด อ้าว
น้ำมันหมดไปวิ่งหนีวิ่งหนีต่อ
มาดาวตกกันมา
ไม่เอาคนฉันเจอคนแล้วเราต้องลุยบ้างแล้วแหละเฮ้ยเขาเล่นสไนเหรอไม่รู้อ่ะ
แน่จริงก็มาเด็
โอ้นี่มัน shotgun เนี่ย
ฉันใช้สไนใส่มันเลยใช่ไหม
สร้าง
อุ้ยตัวอะไรน่ะ
ไม่รู้
อุ้ยจะใจเสาอุ้ยฉัน
โอ้มันมาตรงนี้
ตัวอะไรก็ไม่รู้โอ้ยนี่
ไปแล้ว อุ้ยเลยเหรอสิไปวิ่งหนี
อ๋อ อ๋อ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 
ฮิว
เจ้าจะเจอมาดาฉันเดินตามนายอยู่นะ
โอ้ยฉันวิ่งหนีแล้วลูก
โอ้โหนายก็เดินไปไกลเกิน มาอุ้มศพฉันหน่อย
ว้าฉันตายแล้วที่แปดแล้วทับแปดกันเย้ โอเคทุกคนเทคสอง คนมาเป็นร้อยคนเลยนะ
แถม texture map ก็โอเคฉันกลับมาเห็นตัวแบบปกติแล้ว
คนมาเป็นร้อยคนเลยนะนายระวังด้วยที่นี้
ฉันเอาหีบก่อนเลยกัน
เราไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยนะ
สายหลบหนีของเราเนี่ย ไม่ต้องอยู่ด้วยกันแล้วหนีไปเจอกันอยู่ดีแหละ มีปืนแล้ว ปะดาวปะดาว เอานี่ไปก่อน เอานี่ไปนะ ปะดาวมาตรงหน้าต่างนั้นนึง
โอ้ยคนคนคน คน
อันนี้ไปโอ๊ยโอ๊ยคนอยู่นี่ แต่เขาไม่มีอาวุธแต่เขาไม่มีอาวุธแต่เขาไม่มีอาวุธ
ข้ามมาเลยข้ามมาเลย ไอเอ็มบัปเป้
อุ้ยแล้วเขามีวัตถุดิบเยอะมาก
เฮ้ยเจอคนตรงนั้นเจอคนเจอคน ฮู้แอบหลังนี้ นายมาสร้างบังมุมฉันหมดเลย
อันสร้างหลบ
มันตายแล้ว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 
ปัญญาสร้างหลบ เว้ยปืนลูกกระสุนจะหมดวุ
อุ้ยตกใจ เฮ้ย
โอ
ข้างหลัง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 
้ เนี่ยระเบิดบังเกอร์ เฮ้ยเจอคนแล้ว
ไอ้บานาน่า
ชาโก้ อุ้ยจะมีวัตถุดิบเป็นร้อยทุกอย่างเนี่ยมาดาว
ฮะเป็นไปได้ไงมึงเพิ่งเริ่มเองอะ
พูดจริง
โอ้มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกค
ทุกคน
น ตรงนี้มีเสียงคนอะ
เฮ้ยมาดาว รถกระบะ
จะขับหนีเลยเหรอ เราไปลุยคนกันก่อนไหม
ชนไง
เออนายมานั่งก่อน
นั่งแล้ว
นั่นไง
เป้าหมาย หมด
เออไม่ชนด้วย
ไม่โกรธฉันออกมาจากนี่
เฮ้ยนายตายนะนายระวังนะ มาช่วยแล้วจ้า มันมีอีกมันมีอีกแน่นอน ฉันเห็นมันนั่นไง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 
ฉันหิวแล้วฉันหิวแล้ว
เออชนไป ลงมา ลงมาโอ้ยไม่โดนออกมาลุยแล้วจ้า
แล้วฉันจะหิวก่อน
ปืนพกเรียบร้อยมันตายอุ้ยตอนนี้เรา
ฉันหิวโอ้ยโอ้ยฉันโดนยิง
ไหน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  อุ้ยสายฟ้าสายฟ้าสายฟ้าสุดไอ้สุดโอ้ย มีโล่ด้วย เรียบร้อยเราฆ่าไป7 ตัวแล้ว
แล้วฉันก็ตายพอดีด้วย
เอาไม่เข้ามาเอ้า
เฮ้ย สร้างประตูก่อน
อุ้ยกดอะไรก็ไม่ได้อุ้ยกดตรงนี้ไม่ได้ เข้ามา อุ้ยมันจะทำให้เราตายกันไหมเนี่ยตรงเนี้ย โอ้โหกดปิดประตูไม่ทันด้วยนั่นไงนั่นไง กดทำอะไรไม่ได้เลย
นายคุณฉันนี่เนี่ย
โอ้ ต้องฟื้นไปก่อนอะโอเคฟื้นนี่นี่
ฉันฟื้นมาแล้ว
Let it go Let it go Let it go โอ้ยนายตายอีกแล้วอ่ะ
เจ๊ตาย เนี่ยจริงๆเมื่อกี้ฉันยิงคนจนน่าจะเกือบตายมั้ง
ฉันต้องหนีมันก่อนแล้วใครจะไปสู้ได้2 v 1
อุ้ยมีสองเลยดิก็ว่าไม่ยากมีสอง
โยนระเบิดไป ผมไม่ถึงเลย
นายโยนมา
เมื่อฉันเหลือ35แล้วฉันต้องฮิวกัน
เราเหมือนมีคนกำลังตามนายไปอยู่อ่ะ
อะไร รู้ได้ไงอ่ะ
ฉันเจอคนวิ่งหน้าสายไปเลยอ่ะ ฉันกำลังคานไปหานายเรื่อยๆ
ห่านวิ่งไปงั้นฉันไปหานายก่อน
เลื่อนเหลือ18 16 14
สร้างไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวก่อนคน
เห็นแล้ว
เดี๋ยวมาเก็บการ์ดฉันนะ
มันตายไปแล้วมันมีอีกคนนึงอ่ะ
เดี๋ยวมาเก็บการ์ดฉันนะ
เก็บแล้ว
โอ้โห
ที่รีบูทอยู่นั่นเลยอ่ะแต่มีคน
งั้นนายไม่ได้สร้างเยอะดิ รถ
ต้องรีบรีบูทนะอุ๊ยไม่ได้แล้วไหนอะอยู่ไหนอะไหนอะมันอยู่ โอ้มันสร้างกันเลยอะ
นายมันสร้างนายก็สร้างบ้างดิ
ไม่ต้องสร้างแล้วมันตายแล้ว
เจอเหมือนนายฆ่าสองเลยเอ้ยมาดูกันว่าจะฆ่าครบ10ไหมฆ่า9แล้ว ฉันไม่ได้ฆ่าสักตัวเลย
มันบินไปหารีบูทก่อน
นายก ด X เพื่อบินขึ้นได้อีกนิดนึงเลยอะ
ผมว่าจะไม่มีคนมานะ
โอ้ย
ไม่มีคนมานะผมว่าจะไม่มีคนมานะ ไป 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 หารถคันนี้แต่รถมันพังแล้วเราจะเอาดีไหมตรงนั้นมีคนสู้กันอีกโอ้โหโชคดีแล้วรอดจากคนพวกนั้นมาได้ ไปมานั่งเร็วรถนี้อึดไม่เป็นไร
ไป ไปไปไป
ไปไป ฆ่าไป 9 ตัวแล้ว
มันได้อยู่มันได้อยู่
ฉันฆ่าคนเดียวเลย 9ตัว
เอาหีบได้ ไม่ประดาว ฉันตายฉันได้ปืนพกแห่งความถนัดฉันมาด้วย
โอเคมันมีคนอยู่ข้างหลังเราไปเอานี่ดีกว่า
เรียกรถกระบะแทน
นี่ รถที่ดีกว่านี้
ฉันออก
รถที่ดีกว่านี้
ไปเอาหีบก่อนฉันไม่ใช่ปืนพกคู่ใจสุดเทพนะ
โอ้โหทนายฉันอยากได้ฉัน
เดี๋ยว
ขอได้ไหม
ฉันเอาเหล็กเลื่อน
เดี๋ยวฉันให้ปืนพกนาย
ฉันไม่ปืนพกแล้วปืนพกเดียวกันเป๊ะ
เฮ้ย
กำลังจะให้ปืนพกนี้ นี่
โอเคขับรถหนีแล้ว
เมื่อกี้นายให้อันคอมมอนฉันให้คอมมอน
รีบขับรถหนี รีบขับรถเอารถใหม่เลย
ไป ฉันขับแล้วฉันนั่งแล้วเนี่ย
โอเคไป
เมื่อกี้ช็อตกันเมื่อกี้มันดีมากเลยฉันยิงเรื่อยๆแล้วกระสุนหมดตาย
อ้าวดีเหรอแล้วคือดีเหรอ
ดีแต่ลูกกระสุนหมด
นาย mark หน่อยว่าไปตรงไหน
จริงๆนายกำลังออกนอกวงอยู่เปล่า
เออจริง งั้นเราต้องเข้าโซนสี
อ่ะฉันมาแค่แล้ว
นี่นะ
ตรงนั้นอะใกล้ๆเมืองที่ใกล้ตรงกลางที่สุด
อยากให้ Tilted Towers กลับมาไหมนายว่า
ฉันอยากให้สะพานแดงกลับมามากกว่านะ
ลงทีไรแทบนี่ตลอดเลย ตรงนั้นอะข้างขวามีคนแต่เราจะไม่ไปเอ้ยเอ้ย แลมโบกินี่
นายจำเจ้าจัมโบ้ได้ไหมไอสัตว์เลี้ยงตัวนั้นที่เวลาโกรธเรื่องมันมี1 1,000 ล้านอะไรนั่นน่ะแล้ว
มังกรเหรอ
เรา
เติมน้ำมัน เติมน้ำมัน
อ้าวไม่ถึง
ไม่รู้
ไม่เป็นไร
ไม่รู้ทุกคนทำอะไรกันอยู่อะในที่เขาเล่นแข่งกันอะเราเติมน้ำมัน
ใช่
อ้าวน้ำมันเต็มแล้วน้ำมันเต็มแล้ว
เราเก็บถังน้ำมันมาไว้เยอะๆนะเดี๋ยว
มาไว้ระเบิดใช่ไหม
จะได้โยนไปแล้วก็ยิงจะได้เกิดระเบิด
เออไอเดียที่ดี
ฉันเก็บมา3 อันแล้วเนี่ย
โอ้ โหระเบิดตูมตามอุ้ยโซนน้ำแข็งเข้าไหม
ขาดอีกอันหนึ่ง เราไม่ได้ไปโซนน้ำแข็งนานแล้วอ่ะป้าดาว
งั้นทีนี้ ถ้าเราไม่ไปนานงั้นเราก็ไม่ต้องไปใช่ไหมเพราะเราไม่รู้ว่าคืออะไร เผื่อเราเข้าไปปุ๊บตายปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ตอนนี้เราใกล้จะ top 10อะนะ
ในนั้นมีคัมภีร์น้ำอยู่ด้วยนะ
คัมภีร์ไบเบิล
เออคัมภีร์น้ำ
ไหน แต่มีคนในนี้เต็มเต็มเลยนะ
ไอ้ตรง เข้าไปเลยฝ่าวงไปเลย ฝ่าวงล้อมไปเลย
ฉันรีบขับไปก่อนฉันดิฟ เข้าโซนหิมะ
เฮ้ยเอารถกันใหม่ มันรับมันดีแลกไปเลย
ออกจากโซนน้ำแข็งเราเข้ามาโซนน้ำแข็งเพื่อหารถอย่างเดียวใช่ไหม
เหมือน นายใกล้เจอโรงซ่อมรถแล้วนะตรงนี้น่าจะ เฮ้ยประดาวเข้ากันไหมเข้าตรงนี้ไหม
เฮ้ย
โอ้ยมีคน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 
ได้ มันดักอยู่โยนถังน้ำมันเข้าไปโยนถังน้ำมันเข้าไป โอ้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 เราเข้าไป11คนแล้วนะ เรียบร้อยมันดักนัก
ฉันไม่เก็บถังน้ำมันไว้มั้งไง
ใช่ไหมมันมาดักนักตายเองซะเลย
ใช่ เฮ้ยมาเอาหีบแบบอันนี้เลยหีบสีฟ้า
เออรีบเปิดรีบเปิดอุ้ยโอ้ไม่มีอะไรอุ้ย legendary
มีของปืนมีเกมแล้วกัน
ไม่
โอ้ยปืนอะไรเนี่ย
อุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยมีปืนอะไรให้ด้วย
แนวเลยนะ
โอ้ยปืนนี้โอเคขอแล้วกัน
นายเอาให้หมดเลย
อันนี้คืออะไรอุ้ยอุ้ย
อุ้ยปืนดีที่ฉันบอกว่าดี
คน โหทองเต็มเลยทุบให้หมด ทุบได้ทองไหม
ทุบเลยทุบเลย
ทุบได้ทองด้วย
ไม่ได้ด้วยเหรอ
ได้ด้วย เรารวยโอ้โห
เหลือกัน
โอ้โหของโอ้โหโอ้โหของ นาย เจ้าหมอเจ้าหมอ
แล้วนะ
เจ้าหมู
งั้นฉันเก็บทองสำคัญสุด
เรารวยแล้ว เอ๊
แป๊บนึงนะ หน้าปืนเลเจนด์นะไม่ยัง
นายมา นายเป็นร้องเพลงเลยนายเป็นร้องเพลง
โอเค
อันบนสุดนะ ไปเลยพอแล้ว คน ระวัง เห็นคนข้างบนอ่ะ อุ้ยกระสุนมัน
เรียบร้อยถังน้ำมันระเบิด
อุ้ยไฟไหม้ด้วย เรียบร้อยมันตายมันต้องมีคนนึงอ่ะ
อุ้ยลูกกระสุนปืนดีหายไปแล้ว ปืนดี
ขึ้นไปข้างบนกันเถอะขึ้นไปข้างบนกันเถอะ เพื่อมีคน
นายระวังไฟนะ
ฉันรอคนอุ้ยนั่นไงคนระวังระวังตั้งรับไปตั้ง
ตายแล้วเปล่าคนตรงนี้ตายแล้ว
โอเค ทำไมเราเล่นแบบหลบแล้วเราฆ่าเยอะกันอะ ฆ่าเยอะมากเลยอะ ตอนนี้เรา top 10ไปแล้วด้วยนะ
อุ้ย
top 10ไปแล้วด้วยนะ
top 10ไปแล้วจริงเหรอ
เรา
จะนั่งรถไปเลย
top 7แล้วอะ top 7แล้วอะเฮ้ย
ไปกันรถไฟกำลังมา
ขึ้นรถไฟเลยไหม ขึ้นรถไฟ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 เลยเฮ้ยขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟ
ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยมีคนด้วยนะระวัง
งั้นฉันเปิดตู้อันนี้ก่อน มันต้องขึ้นมาบนรถไฟตรงนี้โหลดรอแป๊บหนึ่งก่อน มันกดเปิดแล้วเนี่ยมันต้องรอเวลา
เดี๋ยวโหลดรอมันคือรถไฟพาเราไปไหนพาเราออกนอกวงฉันไปแล้วมันจะออกนอกวงอ่ะนายรีบออกมา โอ้
ฉันออกลงน้ำอุ้ย
ย เฮ้ยโดนคนยิงโดนคนยิงโดนคนยิงจากข้างบนอ่ะ ไม่รู้อะไรอ่ะ
ฉันกระโดดโดน damage เอง
นั่นไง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 ฝั่งนู้นอ่ะ อุ้ยระวังระวัง
ฉันมี snipe อยู่เนี่ย
ระวัง ขอฮิวเลือดก่อน ขอฮิวเลือดก่อน
มัน มีซาสึเกะมีคัมภีร์น้ำเหรอนั่นใช่ซาสึเกะหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ อุ้ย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 
ซาสึเกะ ซาสึเกะอุ้ย ฉันกระโดดแล้วตายเลย
อุ้ย อะอุ้ยเราที่หกเราที่หกเรา top 6ด้วยเกือบ top 5โอ้ย แต่เราฆ่าไป20เอ้ย10 กว่าตัวนะ
สายหลบหนีเก่งอะ
เออหายหลบหนี
สายหลบ สรุปนะครับทุกคนสายหลบหนีดีสุดสำหรับพวกเรา
หายหลบหนีเก่ง โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับ รอรับชมคลิปใหม่ใน EP หน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย